มาพี่น้อง สวัสดีครับ มาพี่น้องมา ได้ซอยจุมื้อนี้พี่น้อง เนื้อสดๆ มึงดิ เนื้อสดๆ แดงๆ พี่น้อง แจ่วขมๆ มื้อนี้พี่น้อง มา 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 เออ ซดเอาได้ สูตรซดได้พี่น้องมื้อนี้ คึดอยากมื้อนี้ เนอะ มึง เนื้อ นะ ไปต้นบักมี่ มันมีความสุข เบิ่งพี่น้อง เนื้อแดงดีครับ แจ่วสูตรสด แล้วแจ่วบ่เผ็ดหลายมื้อนี้ ซดเอา <coughs> บ้า เข้าท่าครับพี่น้อง เผ็ดขึ้นเว่อๆ กินยามใดบ่ผิดหวังเลย มาได้พี่น้องกินนำกันเลยครับเนี่ย มันแตกอะไรเนี่ย โอ้โห เนื้องามดีครับ ลงมาแซ่แจ่วเลย สดคักๆ บาดนี้ บู๊ ใส่ลูกโดดไปสองสามหน่วย ปะ <coughs> ขึ้นหูดังวือๆ นั่น เห็นละบาด ว่าให้ใจเย็นๆนะ ถือลูกโดดไปสองสามลูก <coughs> ช่วงนี้ลงหยังไปวิวก็บ่แล่น ยอดวิวบ่แล่นพี่น้อง ลำบากแน่อยู่ช่วงนี้ ลงคลิปหยังไปแล้วก็แล้ว พี่น้องเอ้ย <coughs> คัก <coughs> แต่ว่าเงินก็สิเข้ามื้อนี้ละมั้งพี่น้อง เบิ่งทรง พอได้ป่นได้แจ่วอยู่เดือนนี้ก็ได้ ได้บ่หลายแต่ว่าไคกว่าบ่ได้อยู่ <coughs> ลางคนว่าจะเฮ็ดอีหยังวะซั่นวะ ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง มันเครื่องเดินบ่ดีปานใดมื้อนี้ เนี่ยกินข้าวแล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน ก็เลยบ่ปานใดนะ ก็ถือว่าแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ของเคยกินเนาะ บักมี่หน่วยนี่ก็สุกแล้วพี่น้อง สิได้ตัดไปบ่มละ เริ่มสุกแล้ว แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอิ่ม เออ คักคักคัก เออ จักมื้อสิไปใส่เสือฮ้องไห้แบบแซ่บๆ จวดๆ อยู่ ปลูกเอง ข้าวมันมาเบิ่งหมดเลย เอาพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ